สวัสดีครับ FC สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอมเลาะทุ่งครับ FC มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งพร้อมทีมงานครับได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับนาตู้ครับ FC เพิ่นฝันเห็นผีเจ้าที่เจ้าทางครับออกมาจากโพนใหญ่เนาะครับเนาะโพนอยู่ปลายนาพุ่นนะครับมองผีหน้าสิงสถิตอยู่ครับอยู่เป็นครอบครัวเลยครับโพนใหญ่นี่ครับอุ้ยโพนนี่ซ้ำเฮือนหลังหลังหนึ่งพุ่นล่ะเนาะครับนาตู้เนาะ ครับผม FC อยู่เป็นครอบครัวว่าซั่นครับ เพิ่นอยากได้ส่วนบุญส่วนกุศลครับมาบอกเลขหน้าตู้ครับ FC 3 ตัวบน 2 ตัวล่างครับงวดวันที่16นี่ครับเนาะสิเป็นตัวไหนครับมาถามหน้าตู้หน้าโพกันครับ สวัสดีครับน้าตู้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้าตู้สวัสดีค่ะ
ครับผม มาติดตามคนฝันแม่นครับน้าตู้นาโพครับ FC ฝันแนวไหนครับน้าตู้เว้าสู่ฟังหน่อยครับงวดนี้
โอ้ยฝันว่า ผีโพนผีเจ้าที่เจ้าทางผีไร่ผีลานน่ะอยู่โพนบักใหญ่
ผีเจ้าที่สิงสถิตอยู่ในโพน
แม่น
ครับ
เป็นครอบครัวได้
จังไดครับ เป็นครอบครัวเลยบ่ครับ
เออผีครอบครัวนะ
โอ้คือสร้างว่าแท้
ผีเจ้าที่เจ้าทางโพนบักใหญ่อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนานั่นน่ะ
ครับ
ไปเลี้ยงงัวประจำยามมื้อเช้ายามมื้อแลงมาไปเบิ่งงัวอยู่หั้นประจำว่าโอ้เพิ่นว่า
นั่น
เจ้าคือรู้แทนมาเลี้ยงงัวเลี้ยงงัวอยู่ประจำเนาะเจ้านี่เนาะ
เสียงดังๆจักหน่อยนะครับน้าตู้อิหยังก่อนนะ
เจ้านี่คือรู้แท้เพิ่นว่าเลี้ยงแต่งัวแท้งัวมีราคาก็เลี้ยงเนาะเพิ่นว่าเนาะ
โอ้รู้จักราคางัวอีกบ่ครับ
เออ ฮ้วย เลี้ยงไว้จั่งซั้นแหล้วเลยว่า
ครับ
เขาว่าซั้นก็บอกเลขแหน่ติ แฮ่งทุกข์แฮ่งยากงัวก็บ่มีราคาอิหยังเลี้ยงงัวก็เลี้ยงไปจั่งซั้นล่ะก็บอกเลขบอกเลขนี่เป็นหยังเลยว่า สิเอาตัวใดล่ะเพิ่นว่าเลข
ผีผู้ชายหรือผีผู้หญิงน่ะอยู่เป็นครอบครัวนี่เทิงผู้ชายเทิงแม่หญิงอะเนาะครับ
เออทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงลูกผีพ่อผีแม่ผีครอบครัวนั่นล่ะ
เบิดครอบครัวเลย
เออ
ฮ้วย ครับ
แต่ว่าลูกสาวเพิ่นว่าลูกสาวกับลูกชายเพิ่นว่า ฮ้วยอีพ่อเจ้าก็บอกเลขแล้วนี่ติ
ลูกสะ
มึงสิกูบอกตัวใดล่ะ
ครับ
พ่อเพิ่นถามมึงสิกูบอกตัวใดล่ะ เพิ่นก็ว่า บอกเพิ่นติล่ะเท่าไหร่ล่ะ587เพิ่นว่า
587
อา
ลูกเพิ่นบอกก็บ่ครับ
อาลูกเพิ่นบอก
ลูกนี่โตส่ำใดล่ะครับล
ฮ้วย
ูกผีนี่
แต่มันเขาเงินอยู่ม.1 ม.2พู้นแหละ
ประมาณม.1 ม.2เนาะ
อา
โอ้ยสิรู้จักเลขบ่ล่ะครับผีเด็กน้อยนี่
จัก รู้จักอยู่ดอก จักหน่อยในหัวดี
บ่ครับ เด็กน้อยมันแฮ่งหัวดีบ่ครับ
อา
อืมเออมีเหตุผลมีเหตุผลครับ
<chuckles>
<laughs> มีเหตุผลอยู่เนาะครับ
ผีเด็กน้อยนั่นหัวดี
อืมบ่คือผู้เฒ่าเดะเนาะ
บ่คือผู้เฒ่าผู้เฒ่าบอกก็หลงๆลืมๆบอกก็บ่แม่นคือเด็กน้อยดอกคุมื้อนี้
ครับ 587
587
ครับโอ้
แต่ว่า พ่อกับแม่บ่บอกบอกแต่ลูก
สองตัวมันบอกตัวใดผีเด็กน้อยนี่ ครับ
ผู้ชายได้บอกสองตัวนี่ผู้หญิงได้บอกสามนี่
โอ้ อ้าวผู้ชายบอกตัวใดบาดนี้ครับ587
ผู้ชายบอกนี่
ผู้หญิงบอกผู้หญิงบอกสามตัว อ้าวผู้ชายบอกตัวใดครับสองตัวนี่
5 2 1
21
21
อ้าวครับแนวทางครับ FC ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่16พฤษภาคมพศ2568 21
ครับ
อืม จั่งใดอีกครับบาดนี้
ก็ ส่ำนี่ล่ะผมก็หัวเมียหั้นนะผม
โพนหม้องพญานาคอยู่บ่ครับหรือหม้องคนละโพน
หม้องพญานาคอยู่นะมันเป็นโพนใหญ่เป็นโพนครอบครัวแบบ สิ่ง พวกผีพวกหยังนี่เขาสิ อยู่นำกันนะ
คล้ายๆหมู่บ้าน
คล้ายๆหมู่บ้านเขานั่นล่ะ
อืม
เป็นโพนบักใหญ่
เดี๋ยวนี้ก็ยังอยู่อยู่
ยังอยู่อยู่มันมีต้นขามต้นขามต้นค้ออยู่หั้น บ่คุ้มบ่มีไผกล้าตัดดอก
มีกกขามกกค้อ
แม่นโพนบักใหญ่
ใหญ่เลย
ใหญ่เลยมัน โอ้มัน บ่ขี้ดิน10กองพู้นแหล้ว
บ่แม่นอั่นดินในรถหกล้อน่ะเอาไปใส่นั่น10กองเลยบ่ครับ
แม่น
โอ้ใหญ่เดะนี่ครับ10กอง
ใหญ่นะเพราะมีแต่ รูนี่ว่ามันรู รูนี่หลายรูก็เจ็บมันนอนมันแล่นอยู่สิมันเที่ยวนี่น่ะนะ
โอ้ทางเพิ่นเที่ยวออกเที่ยวเข้า
ทางเที่ยวออกเที่ยวเข้านั่นนะ
อืม
รูส่ำ หลุมข้าวหลุมกับข้าวสองหน่วยสามหน่วยพู้นแหล้ว
โอ้ส่ำรูบักพร้าวส่ำหน่วยบักพร้าวพู้น
เออโอ้แต่ว่าเกลี้ยงปานใดบ่มีไผกล้าเอาเสียมไปขุดเดะ
โอ้ บ่
ไปไร่ไปนา
บ่งูจงอางใหญ่บ่ล่ะครับอยู่ในหั้น <chuckles>
คือสิบ่มีงูดอก
เป็นเจ้าที่เพิ่นเนาะครับเนาะ
เจ้าที่เจ้าทางนั่นน่ะ
อืม
งูก็สิงูเจ้าที่เจ้าทางแหล้วสิงสถิตอยู่
ก็สิงูเจ้าที่เจ้าทางแหล้วเนาะงูเหลือมใหญ่ก็เป็นอยู่ในหั้นก็มีเนาะ
แม่น
งูเกี้ยงงูเกี้ยงปุนลุนแนวนี้ ส่ำหน่วยบักพร้าวนี่ว่าซั่น
แถว
ตุ๊ดหือ
มันมีสิ่งลึกลับสิ่งแปลกๆอยู่นะแถวนี้
อืมมีสิ่งแปลกๆอยู่หั้นอยู่
อา
ตัวใดครับเพิ่นบอกตัวใดครับ
587นี่นะครับ
587
587
สองตัวเหรอครับ
21ครับ
21อ้าว FC ฝันมื้อใดนี่ครับ
ฝันเมื่อคืนนี่นะครับ
มื้อคืนวันพระ
ครับคืนวันพระนี่
อืม มื้อนี้วันที่เท่าใดทองมีสามดาว
มื้อนี้วันที่ 5
วันที่ 5 มื้อนี้วันที่5ครับเมื่อวานวันที่4วันพระครับ FC ฝันคืนวันพระอยากสำคัญได้ครับ FC เนาะตัวเลขของน้าตู้ครับ จดเรียบร้อยแล้วนี่587เลข2ตัว21ครับเอาปากกามาจดไว้เลยครับ FC จังได๋อีกครับน้าตู้ผีแม่มาหาบ่ครับ
ผีแม่เพิ่นก็บ่ค่อยได้มาครับช่วงนี้เพิ่นบ่มา
บ่มาเนาะ
เพิ่นบ่มาเพิ่น
มีซ้ำนี่
มีซ้ำนี่ครับ
ขอบคุณครับน้าตู้ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะน้าตู้ขอบคุณค่ะ
ครับผมให้น้าตู้ไปพักผ่อนครับนี่ครับตัวเลขของน้าตู้ของเฮาครับเอามาทางนี้ก่อนนะครับ FC น้าตู้ตู้นาโพครับ FC งวดวันที่16งวดวันที่16พฤษภาคมพศ2568ครับเลข3ตัวตัดเลนครับ587เลข2ตัว21ครับ FC เนาะกดไลค์กดแชร์ครับ FC มื้อนี้ย่านเพิ่งไปไสครับบ่าวแอมโลทงมีของดีมาฝากครับไปรับชมเบิ่งของดีกันครับบ่าวแอมโลทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบ่ดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับสวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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 อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้งแล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ